สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์นะคะ ประจำเดือนมกราคมกันแล้วนะคะ Happy New Year กันกับเพื่อนๆนะคะ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอเพ็ญนะ ตอนนี้เราจะมาดูดวงความรักของราศีกันนะ ปีใหม่แล้วเป็นยังไงในเรื่องราวของความรักของคุณนะ ราศีกันเกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะ ปีใหม่แล้วเป็นยังไงกันบ้างขอดูพลังงานของเพื่อนๆหน่อยนะคะ ชาวราศีกัน ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะ ว่าตอนนี้ความรักของคุณเป็นยังไงกัน ขอดูหน่อยนะคะ คุณกัน เรื่องราวของคุณกับคนรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะ ขอพลังงานหน่อยนะ Knight of Cup นะคะหมอจะวางจุดไหนให้คุณเพื่อนๆเห็น โอเค Knight of Cup The Tower เห็นไหมเนี่ย เหมือนมันจะมืดๆ King of Cup นะคะ The Moon และ King of Wands นะคะ ดูซิทีนี้ดูซิมาดูเรื่องราวของ คนรักของคุณกันหน่อยนะคะ ที่มีประเด็นเป็นปัญหากันนะ เป็นยังไงกันบ้างขอดูหน่อยนะคะ คนรักของชาวราศีกัน ขอดูพลังงานหน่อยนะคะ Page of Pentacles ค่ะ The Fool สามดาบนะคะ ห้าดาบจ้า และ The Death นะคะ เรื่องราวของคนรักของคุณเดี๋ยวหมอเอาไพ่ ขึ้นซ้อนกันก่อนนะ พื้นที่เดี๋ยวไม่พอ นะคะ ทีนี้ อดีตนะคะ อดีตของคุณนะคะ และคนรักของคุณที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง ขอดูพลังงานหน่อยนะคะ อดีตที่ผ่านมา ความรักของคุณ ทั้งคู่เป็นยังไงกันบ้าง อดีตค่ะอดีตสามถ้วยนะคะ9ดาบ Hierophant โอ้ลมแรงนะคะ เนื่องจากว่า หมอมาอัดคลิปนอกสถานที่นะคะ King of Pentacles และ Queen of Cup นะคะ ในเรื่องราวของคุณกันเรามาดูกัน นะคะ ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เรื่องราวของคุณกันนะคะ กับคนรักของคุณตัวของคุณกันเองนะคะ มีเรื่องราวของความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหา มันมีเรื่องราวของการจบ การ เลิกลาในเรื่องราวของความรักการเกิดขึ้นนะคะ เขาบอกว่าในเรื่องราวคุณกันบอกว่าฉันพยายามนะคะที่จะ ตั้งสตินะคะคิดพิจารณาในเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ในมุมของฉันนะคะพยายามที่จะไตร่ตรองนะคะคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นโอ้นะคะลมจ๋าอย่าแรงมากนะคะเดี๋ยวหมออัดคลิปไม่ได้นะจ๊ะอย่าแรงมากนะ <laughs> มันก็เย็นดีหรอกนะแต่มันทำงานไม่ได้นะ คุณกันบอกว่ามันเป็นเรื่องราวของการที่กำลังคิดพิจารณาในเรื่องราวของความรู้สึกที่เป็นอยู่ในเรื่องราวของการ ความรักที่มันมีปัญหามีประเด็นเป็นเรื่องราวของการที่เกิดความสงสัยว่า จะเป็นไปในทิศทางไหน จะเอายังไงดีที่มันคลาคาซังอยู่นะคะจบ เขาเรียกว่าจบแต่ตัวนะคะแต่ใจไม่จบ ก็ยังมีความรู้สึกในเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นอยู่ในใจจะทำยังไงดี ตัดสินใจยังไงดีทั้งๆที่รู้แหละว่ามันจบแล้วแต่ ใจมันก็ยังไม่อยากจบเนาะมันก็ยังมีความรักยังความคิดถึงยังรู้สึกดีอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นนะคะในใจของคุณกันนะ ทีนี้คนรักของคุณกันบอกว่า ความรู้สึกอะที่มันเกิดขึ้นน่ะ ก็ในเมื่อมีเรื่องราวของความรู้สึกที่บอกว่า มีเกณฑ์การจบมันจบไปแล้วเนี่ยในเมื่อจบไปแล้วความรักมันเกิดในเรื่องราวของความรักสามเศร้ามันจบไปแล้วเนี่ย ความรู้สึกที่เป็นประเด็นเป็นปัญหาในเรื่องราวของการที่จะต้องการอิสระนะคะใครในเรื่องราวของคุณสองคนเป็นเรื่องราวของความต้องการอิสระถ้าไม่ใช่คุณกันต้องการอิสระก็อาจจะเป็นคนรักต้องการอิสระนะคะเพื่อที่จะให้ไปอยู่ในจุดที่ มีความพร้อมที่ต้องการที่จะ ไม่ต้องมาถูกผูกมัดในเรื่องราวเหล่านั้น คนรักของคุณกันก็ประมาณว่า ฉันก็ให้อิสระกับเธอแล้วไงนะคะประมาณนั้น มันเป็นเรื่องราวของการให้อิสระซึ่งกันและกัน ไม่รู้แหละว่าคุณกันเป็นคนให้อิสระคนรักหรือคนรักให้อิสระของคุณกันนะคะเป็นการให้อิสระซึ่งกันและกันแล้วก็ ฉันคงจะต้องแพ้แล้วล่ะในเรื่องราวของความรักที่เป็นประเด็นอยู่ตรงนี้นะคะจึงเลือกที่จะ ออกไปดีกว่าให้อิสระกับเธอไปประมาณนั้นนะคะอดีตที่ผ่านมาในเรื่องราวความรักของคุณทั้งสองคนนะคะ ความของอดีตที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวของความรัก3ที่เกิดขึ้น3คนนะคะ รู้สึกว่าเครียดนะคะกับเรื่องราวนี้มาพอสมควรแล้วนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบในที่ของ ตัวเองนะคะแล้วก็พิจารณาในเรื่องราวเหล่านั้นมาพอสมควรแล้วเครียดมานานแล้วว่าง่ายนะคะเครียดมานานแล้วแล้วก็จะพยายามหาความยุติธรรมหาเรื่องราวของความถูกต้องให้มากที่สุดในเรื่องราวของความรักที่เกิดขึ้นที่เป็นประเด็นเป็นปัญหานะคะทีนี้เรามาดูกันว่า ตอนนี้ตัวของคุณกันเองนะคะถ้าคุณกันบอกคนรักได้นะคะคุณกันจะบอกคนรักว่าอะไรขอดูหน่อยซิคุณกัน ถ้าคุณกันบอกคนรักได้คุณกันจะบอกว่า ปีใหม่แล้วนะคะ พุทธศักราชใหม่แล้วนะจ๊ะ เรื่องราวของความรักจะเป็นไปในทิศทางไหน พลังงานดีๆต้องเกิดขึ้นเนาะThe Judgment นะคะ The Sun 10 ไม้นะคะ2ถ้วยนั่นแน่นั่นแน่อันนั้นแน่ นะคะ Page of Cup คุณกันบอกว่า ความรักที่มัน ได้จบลงไปนะคะที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณกันบอกว่า เอาจริงๆนะการที่ฉันมีเธอเป็นความรักของฉันที่เกิดขึ้นในใจถึงแม้มันจะเป็นความหนักความเหนื่อย ความรู้สึกว่าฉันเจออะไรแต่มีอะไรมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแบกรับปัญหานั้นค่อนข้างที่จะหนักและเหนื่อยในปัญหาที่มีที่เป็นประเด็นที่เป็นปัญหาเข้ามาเนี่ยฉันรู้สึกว่าแบกแล้วมันเหนื่อย ทรมานในจิตใจของฉันพอสมควรแหละแต่ฉันก็จะพยายามที่จะแบกเพราะอะไรเพราะฉันรักเธอนะคะเพราะความรักที่ฉันมีนะคะต่างฝ่ายต่างมีเรื่องราวของความรักให้กันเพราะฉันรักเธอไง ฉันจึงจะยอมในเรื่องราวของความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหา นะคะเธอคือความสุขของฉัน คุณกันบอกว่าเธอคือความสุขของฉันฉันมีความสุขที่ได้รักเธอนะคะฉันก็รอฟังเรื่องราวของเธออยู่เสมอๆถึงแม้เรื่องราวของการที่มันจบมันจากมันห่างออกไปแล้วเนี่ยแต่ฉันก็ยังเลือกที่จะ มีเธออยู่ในหัวใจของฉันอยู่เสมอๆฉันรักเธอและฉันก็รอวันที่เธอ รอวันที่เห็นเธอมีความสุขถึงแม้เธอจะไม่ได้อยู่กับฉันแล้วแต่ฉันก็อยากให้เธอมีความสุขถ้าให้เลือกได้ฉันก็อยากให้เธอกับฉันกลับมามีความรักด้วยกันนะคะแต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ฉันก็จะรอดูเรื่องราวความสุขของเธอประมาณนั้นนะคะทีนี้ มาดูซิว่าถ้าคนรักของคุณกันบอกคุณกันได้ คนรักของคุณกันจะบอกว่าอะไรขอดูหน่อยนะคะคนรักของคุณกัน ถ้าบอกคนรักได้ คนรักของคุณกันบอกคุณกันได้จะบอกว่าอะไรชาวสองขาชาวสองปีใหม่แล้วนะชาวสองจะบอกคนรักของคุณกันว่าอะไร มา อาจารย์ <laughs> หมอเห็นไพ่แล้วหมอตื่นเต้นนะไพ่หกถ้วยคือเรื่องราวของการที่ เขาเรียกว่าของง้อคืนดีในเรื่องราวของความรักนะคะจบแล้วก็ช่างจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เนอะ นะคะ6เหรียญบางคู่บางกรณีนะคะ1ไม้เห็นไหมการเริ่มต้นนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> นะคะ6ไม้นะคะ1ไม้แล้ว6ไม้แล้วก็4ถ้วยนะคะถ้าคนรักของคุณการบอกได้นะคะคนรักจะบอกว่า ลมเอ้ยเจ้าอย่าพัดค่ะ <laughs> เดี๋ยวไพ่คาปิวนะคะถ้าคนรักของคุณกันบอกว่า คือความรักอะที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาถ้า ฉันทำได้ฉันก็อยากจะไปขอคืนดีในเรื่องราวของความรักที่เรามีให้กัน ฉัน จะพยายามให้ความรักที่เสมอภาค เธอให้ฉันมากมากกว่านี้ ฉันก็จะพยายามทำความรักนั้นกลับไปให้ได้เสมอกัน เธอให้ฉัน ฉันก็จะให้เธอ จะให้ความรักนั้นเสมอเท่าเทียมกัน เธอรักฉันมาขนาดไหน ถ้าฉันมีโอกาสกลับไป ฉันจะพยายามทำความรักที่ให้เท่าเทียมแล้วก็ ให้กับเธอเท่าที่เธอให้กับฉันมานะคะ จะไม่ให้น้อย ไม่ให้มาก เหมือนคราวที่แล้วนะคะ ฉันจะพยายามแบ่งในเรื่องราวของความรักที่เท่าเทียมที่เหมาะสมและสมควรที่จะให้เธอ ในเรื่องราวของการเริ่มต้นนะคะ ฉันอยากจะมีเรื่องราวของการเริ่มต้นอีกสักครั้ง ถ้าหากว่าเป็นไปได้ ถ้ามันเป็นไปได้ ฉันอยากจะกลับมามอบความรักนั้นนะคะ ความรู้สึกดีๆนั้นให้กับเธอนะคะ แล้วก็บอกว่า ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากมาขอคืนดีเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวความรักกับคุณ แต่ด้วยความที่ว่าชีวิตจริงณเวลานี้มันเป็นไปไม่ได้ มันคือไพ่สี่ถ้วย คือการเป็นไปไม่ได้นะคะ จึงเลือกที่จะนั่งนิ่งๆในที่ของฉันดีกว่านะคะ ปีใหม่แล้วนะจ๊ะ <laughs> นะพลังงานนะคะ พลังงานของปีใหม่นะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ คุณทั้งคู่ยังรักกันนะคะ แต่การเลิกลากันไปมันคงมีเหตุมีผลเนาะที่จะต้องได้เลิกลาหรือหย่าร้างกันไปเนาะทีนี้ดูหน่อยซิว่า อนาคตของคุณกันนะคะ กับคนรักของคุณในสถานการณ์ปีใหม่ปี 65 เนี่ยนะคะ ระยะเวลา 1 ถึงลืมบอกเวลาใช่ไหมเนี่ยหมอลืมบอกวันที่ใช่ไหม1 ถึง 15 มกราคมนะจ๊ะ <laughs> ถ้าหมอลืมบอกนะ ดูจนจะจบคลิปแล้ว ยังจะบอกวันอีกนะ1 ถึง 15 มกรานะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูซิว่าระยะเวลา อนาคตอันใกล้เนี่ย จะเป็นไปในทิศทางไหน อ้าวพลังงานฉันจะบิน <laughs> นะคะ ขอดูหน่อยสิ เป็นยังไง The Emperor นะคะ เหมือนหน้าจอไพ่ดำเลย ไม่ดำหรอก นะคะ เพราะความสว่างมันข้างนอกมันเยอะกว่าไง แล้วก็6ดาบนะ2เหรียญหน้า จะวนกลับมาจะวนกลับมา Nine of Wands นะคะ แล้วก็Nine of Pentacles ในเรื่องราวของอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการที่คุณนะคะ มีเกณฑ์วนการกลับมานะ ถึงแม้จะเลิกกันนะคะเขาเรียกว่าเลิกรา แต่ไม่ได้เลิกรักคำพูดนี้ดีจดไว้จดไว้ <laughs> เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเลิกรา แต่ไม่เลิกรัก นี่ได้แคปชั่นดีๆนะคะ เดี๋ยวหมอลืมหมอต้องจดนะคะ เป็นเรื่องราวของการเลิกราแต่ไม่เลิกรักนะคะ ยังมีเกณฑ์การกลับมานะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของความรักอีกสักครั้ง ถึงแม้คุณเลิกกันไปแล้วก็จริงนะคะ แต่ยังมีความรักให้กันทั้งคู่เลยนะคะ เนี่ยมันเป็น ลักษณะเรื่องราวแบบนี้นะคะ คุณกันกับคนรักของคุณนะ จริงๆนะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะ กลับมาพูดคุยกันทั้งๆที่ใจของคุณยังรักกันอยู่เลยนะคะ ยังรู้สึกดีๆให้กันอยู่เลยแต่มันมีเหตุให้ต้องเลิกกัน ด้วยความไม่เข้าใจอะไรกันก็แล้วแต่สถานการณ์ของบางคู่บางกรณีนะ แต่ความรักของคุณส่วนมาก ดูท่าทางว่ายังรักกันอยู่นะคะ เลิกกันแต่ไม่ได้จบกันจริง ๆนะคะ มันมีสถานการณ์ที่ต้องเลิก ฉะนั้นหมอมั่นใจว่าคุณสองคนยังรักกันนะคะ แล้วก็ปรารถนาดีในความรักให้กันและกันอยู่นะคะ แล้วก็ อันนี้คือไพ่พลังงานรวมๆนะคะ ของราศีกันนะ 1-15 มกราคม ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะ แอดไลน์มาหาหมอเพ็ญได้นะคะที่ 0884531019 นะ เป็นเบอร์ไลน์แอดไลน์มาตามเบอร์โทร ถ้าใครจดไม่ทัน ลงไปดูที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ ข้างล่างเราจะทำเบอร์โทรไว้ให้นะคะ แอดไลน์มา 0884531019 นะคะ แล้วก็ค่าครูในการดูดวงนะคะ เพียงแค่ 299 บาท เรายังยึดราคานี้อยู่นะคะ ยังช่วยเพื่อนๆอยู่นะ 299 บาทในการดูดวงนะคะ มีเวลาทั้งหมด 50 นาทีนะ ทีนี้คนไหนนะคะที่ต้องการให้หมอดึงคนรักกลับมาให้นะคะ คนรักไปอยู่ในสถานการณ์ที่คุยกันไม่ได้นะคะ คุยกันไม่ลงตัวนะคะ เคลียร์ยังไงก็ไม่ลงตัว ไม่กลับไม่มาสักทีนะคะทำยังไงก็ไม่มาง้อกันก็มาทักมาหาหมอก็ได้นะจ๊ะหมอมีวิธีเอาคุณรักกลับมาให้นะคะ แล้วก็คนไหน นะคะ ที่อยากให้หมอเป็นศิราณีให้นะ เครียดนะคะ ความรักนั้นไม่สามารถจะพูดกับใครได้นะคะ มันมีความรู้สึกอึดอัดนะคะ อธิบายให้ใครฟังก็ไม่ได้ ฉะนั้น ทักมาหาหมอจ้ะนะคะ มาดูดวงด้วยกันและหมอก็จะเป็นศิราณีให้พร้อมรับฟังเรื่องราวของคุณและให้คำบอกวิธีแก้ไขในเรื่องราวเหล่านั้นให้คุณนะคะ หรือว่าถ้าหากว่าใครคนไหนต้องการเลิกกับคนรักนะคะ เลิกไม่ได้สักทีทำไมมันถึงเลิกไม่ได้เลิกแล้วเลิกแล้วแต่ก็ยังไม่เลิกรักนะคะ ฉะนั้น ทักมาหาหมอนะจ๊ะมาดูดวงกับหมอแล้วหมอจะบอกวิธีแก้ไขให้ลืมคนรักได้ง่าย ๆนะคะ ฉะนั้นทักมาหาหมอนะจ๊ะส่วนมากด่วนๆทักมาก็ได้ดูครั้งนั้นละค่ะ เพราะว่าหมอจะเคลียร์คิวให้จบหมอจะดูดวงตั้งแต่8 โมงเช้าถึง4 ทุ่มทุกวันนะคะ ยกเว้นวันพระนะ หมอไม่ได้ดูวันพระนะคะ ฉะนั้นเพื่อนๆทักมาก็จะได้ดูกันทั้งนั้นนะคะ ถ้ารอก็ไม่รอรอไม่นานนะคะ แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ดูกันแล้วนะ ค่าครูนะคะ ถูกๆเองนะคะ ช่วยกันในช่วงโควิดนะ โควิดสายพันธุ์เก่าสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ไหนก็ช่างเถิดนะคะ ถ้ายังมีโควิดอยู่เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ หมอจะช่วย เพื่อนๆนะคะ ค่าครูก็แค่ 299 บาทยังยืนราคานี้ไปก่อนนะ แล้วก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่กดติดตามไม่ว่าจะเป็น FC คนเก่าคนใหม่นะคะ หมอต้องขอบคุณมากๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอนะคะ หมอฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของหมอด้วยนะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ ขอบคุณจากใจหมอเพ็ญค่ะ สวัสดีค่ะ